สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Channel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงศึก Death Match นะครับ แมตช์หยุดโลกก็จะเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยนะครับ ใครที่อ่านแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสับสนกับความสามารถ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เนื้อเรื่องจะอัดแน่นอยู่ในรวมเล่มที่ สามสิบสี่ เกือบจะเต็มเต็มเล่มเลยนะครับ หรือตอนที่ สามหนึ่งห้า ถึงตอนที่ สามห้าเจ็ด เรียกว่าการต่อสู้ครั้งนี้อัดแน่นไปทั้งหมด เจ็ด ตอนรวดเลยนะครับ เอาละขอเกริ่นนิดนึงนะ เรื่องเนี่ยกำลังเล่าถึงการเดินทางไปทวีปมืดนะครับ อยู่ๆก็ตัดมาศึกเดธแมตช์บนหอประลองกลางหาวแบบว่าหัวทิ่มเลยทีเดียวอะ แต่ก็ให้อภัยนะครับ เพราะว่าศึกแบบนี้ใช่จะหาดูกันได้บ่อยๆนะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นการสู้กันของสองสุดยอดฝีมือแห่งยุคด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุโรโรลูซิเฟอร์หรือว่าฮิโซกะมอนโล เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ณหอประลองกลางหาวศึก Force Master ก็เริ่มขึ้น บุรุษที่เพิ่งเคยเข้าร่วมต่อสู้ในฐานะ Force Master เป็นครั้งแรก คาดว่าชายคนนี้น่าจะคือคุโรโรลูซิเฟอร์ครับ จากคำประกาศนี้ทำให้เราได้รู้ว่าคุโรโรเนี่ยเป็น Force Master แต่ก็ไม่เคยเข้าร่วมต่อสู้ในฐานะ Force Master เลยครับ นี่น่าจะเป็นครั้งแรก อีกหนึ่งคนเขาบอกว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ยมทูตผู้เอาแต่อู้งานอยู่เสมอ ก็น่าจะหมายถึงฮิโซกะมอนโลนี่แหละครับ ฮิโซกะพูดกับคุโรโรว่าในที่สุดก็สมหวังสักที ให้รอสังเงกเลยนะอย่าสู้แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยเชียวล่ะ คุโรโรก็ได้ตอบนะครับว่ารู้แล้วน่าพูดตามตรงฉันก็ชักจะขี้เกียจโดนไล่ตามแล้วล่ะ มาสู้กันเลย จนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งเป็นการประกาศก้องออกมานะครับว่าการสู้ครั้งนี้จะเป็นเดธแมตช์จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะรอดชีวิตและได้รับชัยชนะคือความตายของอีกฝั่งหนึ่ง กติกานั้นไม่มีอะไรมากครับ อนุญาตให้ใช้อาวุธได้ทุกอย่าง หลังจากนั้นกรรมการก็ประกาศเริ่มการประลองขึ้น หลังสิ้นเสียงประกาศคุโรโรเตรียมพร้อมนะครับเรียกหนังสือ Skill Hunter ออกมาก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่าคุโรโรจะใช้ความสามารถอะไรในการต่อสู้ในครั้งนี้ฮิโซกะนั้นตั้งท่าพร้อมสู้อยู่กับไพ่อาวุธคู่ใจของเขานั่นเอง จังหวะต่อมานะครับคุโรโรเลือกใช้ความสามารถ Black Void ของชาแนกเสียบเสาสัญญาณใส่กรรมการพร้อมออกคำสั่งให้โจมตีฮิโซกะทันที ก็เป็นการใช้ความสามารถกับสิ่งของใกล้ตัวได้ดีมากนะครับ บนเวทีก็มีกันอยู่แค่ สาม คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุโรโรฮิโซกะแล้วก็กรรมการคุโรโรก็เลยเลือกควบคุมกรรมการซะเลยนะครับ ก็ถือว่ากรรมการคนนี้ซวยไปครับฮิโซกะคิดในใจว่าแบบนี้นี่เองที่ถ่วงเวลาไม่ยอมสู้ด้วยสักทีเพราะกำลังเก็บรวบรวมการ์ด การ์ดก็น่าจะหมายถึงความสามารถเนนนั่นแหละครับ ตรงจุดนี้นะฮิโซกะเนี่ยหมายถึงว่าคุโรโร่เนี่ยหนีแล้วก็บ่ายเบี่ยงนะครับที่จะสู้กับฮิโซกะมาโดยตลอด เรียกว่าไม่ยอมสู้สักที ทั้งๆที่ขจัดเนนได้แล้วนะฮิโซกะเนี่ยเป็นสื่อกลางนะครับช่วยจัดหาหรือว่าเข้าไปต่อรองกับผู้ขจัดเนนอย่างอาเบกาเน่นะให้มาขจัดเนนให้กับคุโรโร่นั่นแหละครับโดยตกลงกันเอาไว้ว่าคุโรโร่จะยอมสู้ด้วย จนเวลาเนี่ยมันล่วงเลยมาถึงตอนนี้นะครับคุโรโร่ก็ยอมสู้ด้วยนะ เพราะว่ารวบรวมความสามารถครบแล้วนะ Black Void ของชาแนกเป็นหนึ่งความสามารถที่คุโรโร่หยิบยืมมาใช้งานนั่นเอง คุโรโร่สั่งกรรมการนะครับโจมตีฮิโซกะตนเองก็ลอบตามกรรมการเข้ามาด้วยคุโรโร่เนี่ยกาจะฉวยโอกาสตอนฮิโซกะจัดการกับกรรมการนะ จังหวะนั้นก็จะเสียบเสาสัญญาณใส่ฮิโซกะนั่นแหละครับ ถ้าทำได้ก็เรียกว่าจบเกมได้เลย ฮิโซกะก็มองเห็นแล้วก็รู้ทันนะครับคุโรโร่เนี่ยเล็งมาที่ขาของฮิโซกะ ฮิโซกะจึงรีบหลบนะ แต่คุโรโร่หลอกครับโจมตีด้วยลูกเตะอีกทิศทางหนึ่งครับหลอกว่าจะเสียบเสาสัญญาณ แต่ว่าเตะจากอีกมุมหนึ่งแทนเนี่ยเป็นการเปลี่ยนจังหวะการโจมตีแบบฉับพลันได้ดีมากๆเลยครับฮิโซกะเลยโดนลูกเตะนี้ไปเต็มๆยังไม่หมดนะครับมันคือการโจมตีแบบต่อเนื่องนะคุโรโร่เนี่ยรัวลูกถีบไม่ยั้งใส่ฮิโซกะ มันเป็นการกระทืบที่สะใจมากๆเลยนะครับแต่ฮิโซกะก็ตั้งรับได้ทันนะก็เลยบาดเจ็บไม่มากนักฮิโซกะไม่ยอมให้คุโรโร่โจมตีอยู่ฝ่ายเดียวหรอกครับระดับฮิโซกะเนี่ยเขาเตรียมแผนเอาไว้แล้วฮิโซกะใช้บันจี้กัมเรียกกรรมการเนี่ยพุ่งเข้าใส่คุโรโร่จากด้านหลังฮิโซกะเขาใช้บันจี้กัมใส่กรรมการไว้ตั้งแต่การโจมตีในครั้งแรกแล้วครับคุโรโร่จำใจต้องหลบฉากนะกรรมการที่พุ่งใส่ด้วยความเร็วเนี่ยกรรมการล้มลงไปนะครับและก็ลุกขึ้นมาพุ่งใส่ฮิโซกะในทันที กรรมการที่โดนควบคุมเนี่ยมันน่ารำคาญนะครับฮิโซกะจึงตัดสินใจเชือดกรรมการทิ้งเลยดีกว่า จังหวะเชือดไปที่หน้าอกของกรรมการเนี่ยเซนส์ของฮิโซกะก็เตือนว่าอันตรายฮิโซกะจึงรีบใช้บัญชีกรรมนะครับดึงตัวเองหลบฉากออกมา ร่างของกรรมการก็ระเบิดขึ้นมานะครับเรียกว่าฮิโซกะเนี่ยรอดอย่างหวุดหวิดคุโรโร่เผยให้เห็นบนหลังมือของตัวเองนะครับมีสัญลักษณ์พระอาทิตย์และจันทรา Sun and Moon คุโรโร่อธิบายต่อนะครับว่าเป็นความสามารถที่จะมีสัญลักษณ์บวกและลบ หรือพระจันทร์และก็พระอาทิตย์นะครับขึ้นที่มือทั้งสองข้าง เมื่อใดก็ตามที่คุโรโร่นั้นนำมือไปสัมผัสกับสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะมีสัญลักษณ์ตามมือที่สัมผัส และเมื่อสัญลักษณ์ทั้งสองมาประกบกันนะครับก็จะเกิดการระเบิดขึ้น และถ้าอยากได้แรงระเบิดสูงสุดเนี่ยตอนสัมผัสเพื่อสร้างสัญลักษณ์ก็จะต้องสัมผัสแช่เอาไว้ สามถึงห้า วินาทีนั่นเอง ความสามารถนี้อยากรู้เพิ่มเติมไปดูได้ที่คลิปผมอธิบายไว้แล้วนะครับ Sun and Moon เนาะจะไม่พูดถึงอีกแล้ว จังหวะพักยกตอนนี้นะครับคุโรโร่ก็เริ่มที่จะอธิบายความสามารถที่เขาจะนำมาใช้กับฮิโซกะในการต่อสู้ในศึกนี้นะ ผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็จะมีความสามารถที่ใช้มาเมื่อกี้นะครับ Black Void เป็นการใช้เสาสัญญาณเสียบใส่คนอื่นนะครับ และใช้มือถือในการควบคุม เสาสัญญาณมีแค่ สอง อันเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะควบคุมได้แค่ สอง คนครับ ต่อมาก็จะเป็น Sun and Moon จะมีสัญลักษณ์อยู่ที่มือทั้งสองข้าง เมื่อนำมือไปทาบกับวัตถุอื่นๆ ก็จะมีสัญลักษณ์นั้นปรากฏขึ้นที่วัตถุนั้นด้วย เมื่อใดก็ตามที่ตาสัญลักษณ์ทั้งสองนะครับขั้วบวกและลบมาประกบกันก็จะเกิดการระเบิดขึ้นนั่นเอง เป็นการทำให้สิ่งของหรือสิ่งที่สัมผัสนั้นเป็นระเบิดได้ครับ ต่อมาก็จะมีที่คั่นหนังสือครับ Double Fake เมื่อคุโรโร่นำที่คั่นหนังสือไปคั่นเอาไว้ที่หน้าใดก็ตามของความสามารถนั้นๆก็จะใช้ความสามารถนั้นได้โดยที่ไม่ต้องถือหนังสือครับ หรือคุโรโร่จะคั่นเอาไว้ที่หนึ่งหน้า แล้วเปิดไปใช้ความสามารถอีกหนึ่งหน้านะครับ ก็จะเป็นการใช้ความสามารถพร้อมกันถึงสองอย่างเลยทีเดียว ด้วยความพิเศษของ Sun and Moon เนี่ยที่เป็นความสามารถหลังความตาย เมื่อสร้างตาสัญลักษณ์ลงไปแล้วนะครับกับวัตถุหนึ่งตาสัญลักษณ์นั้นจะไม่หายไปนะครับ ถึงแม้คุโรโร่จะยกเลิกความสามารถเปลี่ยนไปใช้ความสามารถอื่นแล้วครับปิดหนังสือไปแล้วนั่นเอง คุโรโร่บอกกับฮิโซกะนะครับว่านายภูมิใจเสียเถอะนายเนี่ยเป็นสถิติใหม่เลยนะของจำนวนความสามารถที่ใช้สำหรับฆ่าคนคนเดียว ความสามารถต่อมาที่จะใช้ก็คือ Order Stamp ครับ ถ้า Black Void ของชาแนกคือความสามารถที่ใช้ควบคุมมนุษย์ Order Stamp เนี่ยก็เป็นความสามารถที่ใช้ควบคุมตุ๊กตานะครับที่ไม่มีชีวิต มือถือเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่บิดเบือนความนึกคิดของมนุษย์ได้ แต่ก็ควบคุมได้อย่างมากแค่ทีละสองคน ก็เป็นคำเฉลยมาแล้วนะครับว่ามือถือนั้นควบคุมได้ทีละสองคนพร้อมกันเลย ในทางตรงกันข้ามนะ Order Stamp เนี่ยแหละควบคุมได้ทีละหลายๆคน ถึงแม้ว่ามันจะออกคำสั่งที่ซับซ้อนมากไม่ได้นะครับ พูดไปก็ยาวนะคุโรโร่แสดงให้ดูกับตาเลยดีกว่า ก่อนอื่นคุโรโร่ก็เปิดไปใช้ความสามารถ Gallery Fake ของกอนโทปี้สมาชิกอีกหนึ่งคนที่หยิบยืมมาแหละนะ Gallery Fake เนี่ยจะ Copy มนุษย์ออกมาเป็นตุ๊กตาที่ไร้ชีวิตนะครับ หลังจากนั้นคุโรโร่ก็ใช้ Order Stamp ประทับตาที่หน้าผากของตุ๊กตา ตุ๊กตาตัวนี้ก็จะเหมือนกับมีชีวิตขึ้นมานะครับ มันจะขยับเขยื้อนได้ตามคำสั่งของคุโรโร่คุโรโร่ออกคำสั่งให้ตุ๊กตากรรมการตัวนี้นะครับทำลายฮิโซกะซะ วิธีการรับคำสั่งของตุ๊กตาด้วยความสามารถ Order Stamp เนี่ยยังแสดงออกถึงอัตลักษณ์ของตุ๊กตาด้วยนะ เรียกว่าตุ๊กตาแต่ละตัวก็จะมีอัตลักษณ์แตกต่างกันไปตามบุคลิกนิสัยของตุ๊กตาที่สร้างขึ้นมาด้วยนะเออ ถ้าออกคำสั่งกับตุ๊กตาที่ก๊อปปี้จากมนุษย์เนี่ยว่าให้ฆ่าใครบางคน นิสัยดั้งเดิมของต้นแบบจะสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ บางตัวเนี่ยก็อาจจะยึดติดกับวิธีการที่ไร้ประสิทธิภาพนะ บ้างก็ลงมือแค่เพียงพอให้เป้าหมายตาย บางตัวที่เพิกเฉยต่อคำสั่งเลยก็มีนะเออ แต่พอเปลี่ยนคำสั่งให้เป็นทำลายแทนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ ทุกตัวถึงได้พร้อมใจกันพุ่งเข้าดึงหัวให้หลุดจากคอ พูดไปเปยตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่าตุ๊กตามันจะมีจิตสำนึกของมนุษย์ที่ก๊อปปี้ออกมาด้วยนะ เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ ถ้าสั่งให้ฆ่าคนเนี่ย ตุ๊กตาบางตัวที่ใจไม่กล้าพอเนี่ยอาจจะเพิกเฉยต่อคำสั่งก็ได้นะ แต่ถ้าสั่งให้ไปทำลายเนี่ยมันก็พร้อมใจที่จะไปทำลายคนผู้นั้นนะครับวิธีการจะหยุดตุ๊กตาเหล่านี้นะครับก็คือต้องดึงหัวให้หลุดจากคอฮิโซกะไม่รอช้าครับดึงหัวตุ๊กตากรรมการตัวนี้หลุดออกจากคอทันทีเพราะว่าตุ๊กตาเหล่านี้จะไม่กลัวตายครับอารมณ์เหมือนซอมบี้เลยไม่ว่าจะตัดแขนตัดขาไปยังไงมันก็จะยังไม่หยุดนะต้องเด็ดหัวให้ได้เท่านั้นนะครับถึงจะหยุดการเคลื่อนไหวของมันได้ต่อมาคุโรโร่ก็ได้อธิบายถึงอีกหนึ่งความสามารถสุดท้ายที่จะใช้นะครับนั่นก็คือ Convert Hand ถ้าเขาใช้มือขวาไปแตะใครก็ตามนะคนนั้นจะกลายร่างเป็นคุโรโร่ครับถ้าแตะด้วยมือซ้ายเนี่ยคุโรโร่ก็จะกลายร่างเป็นคนคนนั้นเป็นการสลับหน้าตาภายนอกกันนะครับแต่ถ้าแตะอีกฝ่ายด้วยทั้งสองมือเนี่ยทั้งคู่ก็จะสลับร่างกันได้ในพริบตาและวิธีการแยกแยะว่าคนไหนคือตัวจริงหรือว่าเป็นคุโรโร่ตัวจริงเนี่ยก็ง่ายดายมากเลยนะคนที่มีเครื่องหมายอยู่บนฝ่ามือนั่นแหละก็คือตัวจริง มันจะมีเครื่องหมายลูกศรนะครับสีดำกับสีขาวอยู่บนฝ่ามือทั้งสองข้างนั่นแหละครับมันเป็นการใช้ความสามารถที่น่าปวดหัวของคุโรโร่นะครับเพราะว่าคุโรโร่จะใช้ความสามารถได้ทีละหนึ่งหรือสองอย่างเท่านั้นนะการจะสลับปรับเปลี่ยนไปใช้ความสามารถที่หลากหลายขนาดนี้คุโรโร่จะต้องคำนวณมาเป็นอย่างดีครับแล้วก็เป็นการ combo ความสามารถสลับสับเปลี่ยนให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นแหละครับหลังจากนั้นไม่รอช้าครับเปิดศึกกันรอบสองทันทีคุโรโร่เปิดหนังสือเสียบที่คั่นหนังสือไปหนึ่งหน้า โดยที่เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับหลังจากนั้นเปิดหน้าหนังสือใช้ Black Void ขึ้นมาในระหว่างนั้นคุโรโร่กระโดดหายเข้าไปในกลุ่มคนดูครับฮิโซกะรีบตามเข้ามาอย่างไม่รอช้าคนดูร่างยักษ์หนึ่งคนนะครับโผล่เข้ามาสกัดกั้นฮิโซกะเราจะรู้ทันทีว่าชายคนนี้โดนคุโรโร่ควบคุมด้วย Black Void นั่นแหละครับฮิโซกะใช้ไพ่เชือดชายคนนี้ทิ้งทันทียังไม่หมดครับมีชายอีกหนึ่งคนโผล่มาจากด้านหลังคนผู้นี้ก็โดนคุโรโร่ควบคุมด้วยเสาสัญญาณ Black Void อีกเช่นกันฮิโซกะไม่รอช้าครับใช้ไพ่เชือดทิ้งอีกเหมือนเดิมเมื่อสังเกตดูคุโรโร่นั้นหายไปในกลุ่มคนดูเสียแล้วนะครับฮิโซกะก็เริ่มคิดคำนวณความสามารถของคุโรโร่แล้วครับความสามารถสุดท้ายที่เราเห็นคุโรโร่เนี่ยคือใช้ Black Void อยู่หลังจากนั้นคุโรโร่น่าจะใช้ที่คั่นหนังสือเปิดไปใช้ Convert Hand แล้วก็แปลงร่างเป็นใครสักคนนะครับด้วยมือซ้ายต่อมาขยับที่คั่นหนังสือนะครับมายัง Convert Hand เปิดหน้าหนังสือแล้วแอบซุ่มให้ตายเสียมันยุ่งยากเสียเหลือเกิน นี่ก็เป็นความคิดของฮิโซกะนะครับที่จะต้องเดาให้ออกว่าคุโรโร่ตอนนี้ใช้ความสามารถอะไรอยู่แล้วเขาสามารถปลอมตัวเป็นคนดูคนไหนก็ได้ในตอนนี้เสียงกรีดร้องนะครับเกิดขึ้นมากมายในกลุ่มคนดูฮิโซกะเพิ่งจะสังเกตเห็นว่าเสาอากาศของชายสองคนนี้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะเสาอากาศเนี่ยเป็นวัตถุจริงๆนะครับมันไม่ใช่เสาเนนที่สามารถทำให้โผล่ขึ้นมาแล้วหายไปได้ตามใจชอบฮิโซกะยังคิดต่ออีกว่าคุโรโร่อาจจะใช้เอ็นผูกเอาไว้แล้วดึงกลับไปอย่างนั้นเหรอแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับในระหว่างนี้ฮิโซกะกำลังมองหาคุโรโร่เนี่ยก็พบว่าในกลุ่มคนดูนั้น มีตุ๊กตาแกลเลอรี่ fake เกิดขึ้นมากมายนะครับที่หน้าตาเหมือนกับคนดูเลยทำให้เขารู้ทันทีว่าตอนนี้คุโรโร่กำลังเพิ่มจำนวนแกลเลอรี่ fake นะครับตุ๊กตาเหล่านี้อยู่ยังไม่ทันไรนะครับตุ๊กตาเหล่านี้ก็พุ่งเข้าโจมตีฮิโซกะทันทีแน่นอนว่ามันมาจากความสามารถ Order Stamp นี่แหละครับฮิโซกะเริ่มคำนวณต่อนะครับว่าตอนนี้คุโรโร่น่าจะเปิดหน้าของแกลเลอรี่ fake เอาไว้แล้วตึงเอาไว้ด้วยที่ขั้นหลังจากนั้นก็ผลิตจำนวนออกมานะครับก๊อปปี้ออกมาเยอะๆเลยตุ๊กตาเนี่ยต่อมาคุโรโร่ก็ต้องเปิดใช้ Order Stamp นะออกคำสั่งให้ทำลายฮิโซกะตุ๊กตาเหล่านี้น่าจะมีจำนวนประมาณ สามสิบ กว่าตัวนะครับถ้าไม่เด็ดหัวทิ้งเนี่ยมันก็จะสร้างความรำคาญให้กับฮิโซกะเป็นอย่างมากและยังไม่ชัวร์ด้วยว่าในระหว่างนี้คุโรโร่ก็กำลังพยายามเพิ่มจำนวนตุ๊กตาให้มากขึ้นไปอีกฮิโซกะน่าจะรับศึกหนักเสียแล้วสิครับจะต้องเผชิญหน้ากับตุ๊กตาจำนวนมากขนาดนี้ฮิโซกะใช้บันจี้กัมนะดึงตัวเองขึ้นหาเพดานนะครับลอยอยู่กลางอากาศเลยเพื่อหลบหนีจากตุ๊กตาเหล่านี้นะแต่ตุ๊กตามันก็ต่อตัวกันนะครับพุ่งเข้าใส่ฮิโซกะที่ลอยอยู่ด้านบนแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยฮิโซกะได้แต่ต้องคอยปกป้องตัวเองนะครับโดยการโจมตีตุ๊กตาที่พุ่งเข้าใส่ยังไม่ทันไรนะคุโรโร่ก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของฮิโซกะ มันเป็นการหลอกล่อได้อย่างดีมากเลยครับคุโรโร่ใช้ตุ๊กตาดึงดูดความสนใจของฮิโซกะนะให้ฮิโซกะเนี่ยต้องคอยพัวพันกับตุ๊กตาเหล่านี้ในจังหวะที่ฮิโซกะกำลังมัวแต่จดจ่อกับตุ๊กตาเนี่ยคุโรโร่ก็ลอบเข้ามาโจมตีจากด้านหลังครับคุโรโร่ง้างหมัดเตรียมที่จะชกใส่ฮิโซกะฮิโซกะก็เตรียมตั้งรับนะครับแต่แล้วคุโรโร่เปลี่ยนใหม่นะโจมตีด้วยลูกเตะฮิโซกะโดนหลอกครับโดนโจมตีเข้าไปครั้งนี้เต็มๆฮิโซกะที่กำลังร่วงลงสู่พื้นได้แต่ดีใจเป็นอย่างมากครับที่คุโรโร่นั้นเริ่มเอาจริงอย่างที่บอกเสียทีการต่อสู้ครั้งนี้สร้างความยากลำบากให้แก่ฮิโซกะเป็นอย่างมากนะแต่เขาก็ดีใจเป็นอย่างมากเรียกว่าปลื้มปิ่มเลยทีเดียวแต่จะมัวมานอนปลื้มปิ่มอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าฝูงตุ๊กตานั้นก็ลุมทึงฮิโซกะแบบไม่ยีละเลยล่ะฮิโซกะรีบลุกขึ้นมาปัดป้องตุ๊กตาพวกนี้นะครับแต่จำนวนมันก็เยอะมากๆจัดการเท่าไหร่มันก็ไม่หมดสักทีพอเสียสมาธิเปิดช่องว่างนิดนึงคุโรโร่ก็โผล่มาโจมตีอีกเป็นแบบนี้อยู่พักหนึ่งครับเรียกว่าโดนคุโรโร่ดอดเข้ามาโจมตีไปหลายดอกเลยทีเดียวฮิโซกะเนี่ยก็ได้แต่วางแผนนะครับรอจังหวะได้อย่างเดียวเลยช่วงนี้ไหนจะต้องพัวพันกับตุ๊กตาเหล่านี้นะครับแล้วก็ยังต้องตั้งรับการโจมตีจากคุโรโร่อีกในที่สุดจังหวะนั้นก็มาถึงครับคุโรโร่เนี่ยโผล่ขึ้นมาด้านบนนะฮิโซกะไม่รอช้าครับสั่งบันจี้กัมทำงานหัวตุ๊กตาที่ติดอยู่กับบันจี้กัมเนี่ยถูกดึงพุ่งเข้าใส่คุโรโร่ด้วยความไวคุโรโร่อ่านจังหวะนี้ออกครับเลยเบี่ยงตัวหลบได้ทันจังหวะเบี่ยงตัวก็ยังหมุนมาถีบใส่ฮิโซกะได้อีกนะ จังหวะนี้ฮิโซกะเนี่ยโดนถีบหน้าติดพื้นเลยนะครับ แต่ก็เอาคืนได้ด้วยหัวตุ๊กตาหนึ่งหัวพุ่งเข้าใส่คุโรโร่อีกด้านหนึ่งนะเป็นการเอาคืนได้สะใจมากๆเลยครับเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ฮิโซกะโจมตีโดนคุโรโร่แบบเต็มๆเลยก็ว่าได้ยังไม่หมดแค่นี้นะครับฮิโซกะบังคับหัวตุ๊กตาโจมตีคุโรโร่อีกรอบหนึ่งนะจังหวะนี้คุโรโร่มองทันนะครับก็เลยตั้งการ์ดเอาไว้ได้ขนาดการ์ดเอาไว้ได้นะครับแต่ก็แสดงออกถึงอาการบาดเจ็บของคุโรโร่แล้วนะครับคุโรโร่ได้แต่ยืนแน่นิ่งไปเลยฮิโซกะก็ไม่ได้พักหายใจเลยนะตุ๊กตามันก็เริ่มลุมต่อครับฮิโซกะใช้หัวตุ๊กตาเป็นอาวุธขว้างใส่เหล่าตุ๊กตาพวกนี้เป็นการใช้หัวตุ๊กตาโจมตีจากระยะไกลได้ดีครับต่อมาฮิโซกะเนี่ยเหลือบมองไปที่คุโรโร่เนี่ยเห็นคุโรโร่ยืนนิ่งอยู่นะฮิโซกะเลยโจมตีใส่คุโรโร่ด้วยหัวตุ๊กตาเนี่ยแหละครับคุโรโร่ก็กระโดดหลบได้นะหลังจากนั้นเขาก็หนีเข้าไปในกลุ่มคนดูเหมือนเดิมฮิโซกะยังตามไปไม่ได้ครับตุ๊กตายังพัวพันอยู่ก็เลยต้องเร่งจัดการตุ๊กตาต่อไปฮิโซกะเริ่มคิดอะไรออกครับเขาจับตุ๊กตามาหนึ่งตัวตัดแขนออกทั้งสองข้างนะแล้วนำมาล็อกคอเพื่อรอดูสัญลักษณ์สแตมป์นะครับที่หน้าผากตุ๊กตาตัวนี้หากเก็บเจ้านี่ไว้ไม่ปล่อยให้สแตมป์หายไปก็จะกำจัดทางเลือกของคุโรโร่ได้พอสมควรลูกเล่นถัดไปที่น่าจะได้ผลความคิดของฮิโซกะที่แวบขึ้นมานะครับหนึ่งก็คือคุโรโร่ไม่ปลดสแตมป์ออกนะและออกคำสั่งใหม่ให้แก่ตุ๊กตาที่รอคำสั่งอยู่ สองก็คือปลด Order Stamp ออกนะแล้วใช้ Gallery Fake เพิ่มจำนวนตุ๊กตาตามด้วยใช้งาน Stamp ออกคำสั่งใหม่หรือใช้มือซ้ายของ Convert Hair นะเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองก็ยังได้ ตอนนี้ฮิโซกะกำลังคำนวณนะครับว่าคุโรโร่ที่หลบอยู่ในกลุ่มคนดูนั้นกำลังใช้ความสามารถอะไรอยู่ และตุ๊กตาที่เขาล็อกคอเอาไว้เพื่อที่จะดูตาสัญลักษณ์ Order Stamp ที่หน้าผากนะครับเมื่อใดก็ตามที่ตาสัญลักษณ์มันหายไปก็แสดงว่าคุโรโร่ปลดความสามารถ Order Stamp และไปใช้ความสามารถอื่นนะครับอย่างเช่น Gallery Fake นั่นเองยังไม่ทันไรครับตาสัญลักษณ์ Order Stamp ก็หายไปจากตุ๊กตานะทำให้ฮิโซกะมั่นใจได้แล้วว่าตอนนี้คุโรโร่กำลังใช้ Gallery Fake เพิ่มจำนวนตุ๊กตาอยู่แน่นอนแต่เขาอยู่ที่ไหนกันล่ะ ในระหว่างกวาดสายตามองหาคุโรโร่นั้นฮิโซกะก็พบกับคุโรโร่ในกลุ่มคนดูนะครับไม่รอช้าฮิโซกะรีบพุ่งเข้าใส่ทันทีฮิโซกะโจมตีด้วยศีรษะของตุ๊กตานะครับคุโรโร่หลบได้นะแต่เขาก็ยังคงจะหนีเข้าในกลุ่มคนดูอยู่ดีคุโรโร่นั้นซ่อนมือหนึ่งไว้ในเสื้อนะครับฮิโซกะต้องมาเดาต่อว่ามือที่ซ่อนเอาไว้นั้นคุโรโร่เปิดหนังสือเอาไว้หรือเขาใช้ Order Stamp หรือว่า Black Voice อยู่กันแน่ส่วนอีกมือหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อเนี่ยก็ไม่รู้ว่าถือมือถือหรือว่าเสาอากาศอยู่กันแน่นะครับเรียกว่าคุโรโร่นั้นซ่อนมือทั้งสองข้างไม่ให้ฮิโซกะรู้ว่าตอนนี้เขาใช้ความสามารถอะไรอยู่ฮิโซกะนั้นเริ่มที่จะระแวงครับซี้ซั้วเข้าไปใกล้ก็ไม่ได้นะที่ทำได้ก็คือต้องโจมตีจากระยะไกลอย่างที่เขาทำอยู่ตอนนี้แหละครับคุโรโร่กระโดดหลบขึ้นไปบนอากาศนะฮิโซกะได้แต่บอกว่าอ่าใช่อย่างนั้นแหละตรงนั้นเลยฮิโซกะเรียกเหล่าคนดูที่วิ่งอยู่รอบๆนะครับที่เขายึดติดเอาไว้ด้วยบันจี้กัมเนี่ยดึงเข้าใส่คุโรโร่นะกลุ่มคนดูกลุ่มนี้นะครับชนกับคุโรโร่จังๆเลยฮิโซกะได้จังหวะจึงโจมตีเข้าใส่ทันทีแต่คุโรโร่ก็ยังกระโดดหลบออกมาได้ทันนะครับแต่ยังไม่หมดครับในจังหวะที่คุโรโร่กระโดดหลบนั้นฮิโซกะก็ บรรลุเป้าหมายแล้วครับก็คือเขาสามารถใช้บันจี้กัมเชื่อมติดกับขาของคุโรโร่สำเร็จ หลังจากนั้นไม่รอช้าครับฮิโซกะใช้บันจี้กัมดึงคุโรโร่ที่ลอยอยู่เนี่ยให้ตกลงมาแล้วฟาดด้วยศีรษะของตุ๊กตานะครับโจมตีใส่สุดแรงจนร่างเนี่ยเละไปเลยนะครับการโจมตีครั้งนี้ส่งผลรุนแรงเป็นอย่างมากเลยนะแต่สุดท้ายชายคนนี้ก็ไม่ใช่คุโรโร่นะครับเป็นคนที่คุโรโร่ใช้ Convert Hand สลับร่างแล้วก็ใช้ Black Void ควบคุมมาโจมตีใส่ฮิโซกะนั่นเองเมื่อฮิโซกะเห็นว่าคุโรโร่ตอนนี้ใช้ Black Void ก็คิดได้ทันทีว่าผิดแล้วครับตอนนี้คุโรโร่น่าจะใช้ Sun and Moon หลอกให้เราเข้าใจผิดในระหว่างนี้ฮิโซกะก็เริ่มครุ่นคิดอยู่ในหัวนะครับว่าตอนนี้คุโรโร่น่าจะใช้งาน Gallery Fake หลังจากนั้นตรึงไว้ด้วยที่คั่นหนังสือครับแล้วก็ผลิตตุ๊กตาออกมาเป็นจำนวนมาก ต่อมาเปิดไปใช้งาน Order Stamp ครับออกคำสั่งให้ทำลายฮิโซกะทั้งหมดที่คิดมานั้นผิดที่จริงแล้วคุโรโร่เนี่ยน่าจะใช้งาน Gallery Fake แล้วก็ตรึงไว้ด้วยที่คั่นหนังสือ ต่อมาก็ Copy จำนวนมากเหมือนเดิม หลังจากนั้นคุโรโร่เปิดไปใช้ Sun and Moon ครับไม่ใช่ Order Stamp อย่างที่เข้าใจกันตอนแรกประทับตาพระอาทิตย์ใส่ Copy แล้วก็ปลดความสามารถนะครับปลดได้ทั้งสองมือเลยนะแต่ตุ๊กตาเนี่ยที่โดนตาประทับลงไปจะไม่หายเพราะถูกป้องกันหรือว่ามันเป็นเหมือนบั๊กครับจากเนนหลังความตายของ Sun and Moon ครับสัญลักษณ์เหล่านี้จะไม่หายไปนะครับจนกว่าจะระเบิดนั่นแหละครับนั่นเท่ากับว่าตุ๊กตาเหล่านี้นะที่มีสัญลักษณ์ Sun and Moon ประทับเอาไว้เนี่ยจะไม่หายไปถึงแม้ว่าคุโรโร่จะ ยกเลิกความสามารถเปลี่ยนไปใช้ความสามารถอื่นแล้วนะต่อมาคุโรโร่ก็เปิดไปใช้ Order Stamp นะแล้วก็ออกคำสั่งให้ทำลายฮิโซกะเงื่อนไขเหล่านี้นะครับจำเป็นจะต้องใส่ตาประทับของ Sun and Moon เข้าไปในระหว่างขั้นตอนด้วยนะจำนวน Copy ของตุ๊กตาเนี่ยมันจึงน้อยกว่าที่ฮิโซกะคาดเอาไว้ก็ราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวได้แหละครับฮิโซกะนั้นฉลาดมากนะครับเขามองจากจำนวนตุ๊กตาที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจากตอนแรกที่เขาคาดการเอาไว้เนี่ยจำนวนมันมีน้อยกว่าที่เขาคาดการเอาไว้เยอะเขาจึงรู้ทันทีว่า ในระหว่างขั้นตอนกระบวนการสร้างตุ๊กตานั้นมันมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาครับอยากจะต้องใส่ Sun and Moon เข้าไปในระหว่างการสร้างตุ๊กตาด้วยมันถึงทำให้ตุ๊กตานั้นมีจำนวนน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนั่นเองต่อจากนี้อีกสักสิบนาทีเนี่ยหน่วยฉุกเฉินกับยามรักษาการเนี่ยก็น่าจะยกขโยงมานะเพราะว่าตอนนี้คนดูเริ่มแตกตื่นวิ่งหนีกันโกลาหลเลยครับถ้าไม่รีบปิดเกมให้ได้ระหว่างนั้นเนี่ยพวกก๊อปปี้ที่อุตส่าห์สร้างรอไว้เนี่ยก็จะถูกตีให้เป็นคนเจ็บแล้วก็ถูกหามออกไปฮิโซกะเริ่มคิดแล้วครับว่าคุโรโร่น่าจะต้องรีบปิดฉากและเพราะหลังจากนี้จะมีหน่วยรักษาการนะครับพวกยามพวกอะไรพวกนี้เข้ามาแล้วก็จะจับตุ๊กตาบางตัวออกไปนะครับเขาก็อาจจะตีว่าคนเหล่านี้เป็นคนเจ็บนะการโจมตีรอบต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นของจริงแล้วนะครับรอบนี้น่าจะใช้ Sun and Moon สร้างตุ๊กตาระเบิดเนี่ยที่พลังทำลายสูงสุดเลยนะเรียกว่าในรอบต่อไปนี้คุโรโร่จะเอาจริงแล้วครับไม่ว่าจำนวนเนี่ยจะเยอะแค่ไหนก็ต้องสู้โดยพยายามที่ไม่ให้พวกตุ๊กตาเข้าใกล้ได้สินะ นี่ก็เป็นความคิดของฮิโซกะนะครับต่อมานะครับไมค์ของโคโซกก็ถูกแย่งไปนะคุโรโร่ออกคำสั่งใส่ไมค์นะครับว่าทำลายฮิโซกะซะเป็นคำสั่งที่ได้ยินทั่วสนามเลยนะครับทำให้ตุ๊กตาที่ถูก Order Stamp เอาไว้แล้วเนี่ยพุ่งเข้าใส่ฮิโซกะเป็นจำนวนมากฮิโซกะเผยสีหน้าที่น่ากลัวออกมานะถ้าไม่เอาจริงก็คงไม่รอดแล้วล่ะครับงานนี้ ฮิโซกะใช้บันจี้กัมจากนิ้วมือทั้งห้านะครับเชื่อมโยงกับตุ๊กตาทั้งห้าตัวและลากตุ๊กตาทั้งห้าตัวนี้นะเหวี่ยงไปมาฟาดเข้าใส่เหล่าตุ๊กตาจำนวนมากจากจำนวนตุ๊กตาที่เข้าโจมตีฮิโซกะเนี่ยแน่นอนว่าไม่ต่ำกว่าร้อยตัวครับเผลอๆจะถึงสองร้อยด้วยซ้ำทางด้านฮิโซกะเนี่ยก็ใช้เหล่าตุ๊กตาเหล่านี้มาเป็นลูกตุ้มหวดกวัดแกว่งรอบตัวทำให้ตุ๊กตาไม่สามารถเข้าถึงตัวได้ต้องแข็งแรงระดับไหนครับถึงจะสามารถใช้ท่านี้ได้ก็ลองคิดดูเอาแล้วกันนะครับฮิโซกะใช้แขนข้างเดียวเนี่ยควบคุมตุ๊กตาจำนวนห้าตัวฟาดเข้าใส่ตุ๊กตาจำนวนมากนะครับจนตุ๊กตาเนี่ยล่างเนี่ยถึงกับเละไปเลยนะ ฮิโซกะจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับไปใช้บันจี้กัมเชื่อมติดกับตุ๊กตาตัวใหม่แต่จังหวะนี้นะครับมันก็เพียงพอให้ตุ๊กตาที่อยู่ใกล้เนี่ยโผล่เข้าใส่นะทำให้ฮิโซกะต้องรีบโจมตีกลับและมันก็เริ่มพัวพันฮิโซกะจนไม่สามารถใช้ท่านี้ได้ต่อครับฮิโซกะจึงกลับมาใช้หัวตุ๊กตานี่แหละครับโจมตีใส่ตุ๊กตาที่เหลืออยู่จังหวะนี้เองคุโรโร่ออกคำสั่งนะหัวตุ๊กตาที่ฮิโซกะถืออยู่นั้นระเบิดขึ้นทันทีครับการระเบิดครั้งนี้ทำให้มือของฮิโซกะนั้นถึงกับหายไปเลยฮิโซกะได้แต่คิดครับว่าคุโรโร่ลงมือติดระเบิดที่ศีรษะตุ๊กตาตั้งแต่เมื่อไหร่คุโรโร่นั้นรู้ว่าหัวของตุ๊กตาที่ฮิโซกะถือมาเป็นอาวุธเนี่ย ลำตัวของมันอยู่ตรงไหนนะที่เห็นว่าคุโรโร่เนี่ยเหมือนกับยืนนิ่งจากอาการบาดเจ็บเนี่ยจริงๆเนี่ยก็เพราะว่าเขาเสียเวลาทำให้ส่วนลำตัวเนี่ยกลายเป็นระเบิดนะครับด้วยพลังทำลายสูงสุดนั่นแหละตุ๊กตาที่มีแค่ลำตัวเนี่ยก็ไม่น่าจะระเบิดตัวเองได้นะคุโรโร่จึงใช้มือถือเนี่ยควบคุมมนุษย์ที่ประทับตาเอาไว้ให้ไปสัมผัสกับลำตัวเรียกว่าเอาตาสัญลักษณ์มาประกบกันนั่นแหละครับบันจี้กัมที่ฮิโซกะเชื่อมติดไว้บนเพดานนะด้วยมือข้างซ้ายที่พังยับเยินไปแล้วเนี่ยก็หายไปด้วยนะครับมือซ้ายที่เสียหายจากการระเบิดเนี่ยฮิโซกะก็จะใช้บันจี้กัมควบคุมเน้นด้วยความแม่นยำไม่ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นก็ใช้มืออื่นแทนจากจุดนี้ไปในฮิโซกะคงไม่ว่างพอที่จะเล่นตามกลยุทธ์ของคุโรโร่อีกแล้วครับก็จะเป็นช่วงวัดใจของแท้แหละทีนี้ฮิโซกะใช้บันจี้กัมด้วยมือข้างขวาครับดึงตุ๊กตาเข้ามาหนึ่งตัวหลังจากนั้นก็เด็ดหัวออกแล้วใช้ตัวของตุ๊กตาเนี่ยทำการกวัดแกว่งโจมตีเหล่าตุ๊กตารอบๆตัวนะจังหวะนี้ฮิโซกะโดนเหล่าตุ๊กตาลุกหนักครับจำเป็นต้องหนีนะแต่ว่ามือซ้ายเนี่ยใช้บันจี้กัมได้ไม่ดีนักก็ใช้บันจี้กัมที่ขาแทนครับฮิโซกะเชื่อมบันจี้กัมที่ขาไปติดกับกำแพงนะดึงตัวเองขึ้นไปอยู่บนกำแพงแล้วก็วิ่งหนีไต่กำแพงไปเลยนะด้วยบันจี้กัมที่เท้านี่แหละครับเหล่าตุ๊กตาก็ไม่ยอมแพ้ครับต่อตัวกันไล่ตามฮิโซกะแบบไม่ลดละในระหว่างนี้ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของคุโรโร่เลยครับไม่ว่าไปที่ไหนก็มีตุ๊กตาโผล่เข้าใส่ฮิโซกะอยู่ตลอดเวลาต่อมานะครับเหล่าตุ๊กตาที่เข้าใกล้ฮิโซกะนั้นมันเอามือมาประกบกันเพื่อสร้างระเบิดเรียกว่าเป็นระเบิดพีชีพฮิโซกะจำใจต้องกระโดดหนีตายอย่างไม่รอช้าตุ๊กตาเหล่านี้มันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับจากตอนแรกๆเนี่ยมันเข้ามาแค่จะทำลายฮิโซกะอย่างมากก็สร้างความรำคาญนะให้กับฮิโซกะแต่ในตอนนี้นะครับมันติดสัญลักษณ์ Sun and Moon ที่ฝ่ามือของมันมาด้วยนะแล้วตุ๊กตาก็สามารถเอามือมาประกบเพื่อทำให้ตัวมันเองนั้นระเบิดกลายเป็นระเบิดพีชีพได้ครับ แน่นอนว่าตุ๊กตาเหล่านี้มันไม่กลัวตายนะ มันจะพุ่งเข้าใส่ฮิโซกะแล้วก็จะระเบิดตัวเองไปพร้อมๆกันเลยครับ ระเบิดครั้งนี้รุนแรงมาก ในจังหวะนี้เองที่ฮิโซกะเพิ่งจะสังเกตเห็นว่าเขาได้เสียขาขวาของเขาไปแล้วนะครับ ด้วยแรงระเบิดครั้งนี้ ในจังหวะที่ฮิโซกะกำลังจะใช้บานจี้กัมที่ขาซ้ายนะครับ เพื่อจะยึดตัวเองดึงไปที่ชั้นสองของเวทีฮิโซกะก็โดนคนดูพุ่งเข้าใส่นะ คนดูคนนี้ไม่ได้ว่ากระโดดใส่ฮิโซกะนะครับ แต่คุโรโร่เป็นคนขว้างเข้ามา จังหวะนี้เองที่คุโรโร่เนี่ยจับคนดูแล้วก็ขว้างใส่ฮิโซกะแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นฮิโซกะที่ลอยอยู่กลางอากาศก็ยากที่จะหลบหลีกได้นะคุโรโร่นั้นต้องการให้ฮิโซกะตกลงสู่พื้นดินนะครับ เพราะว่ามีเหล่าตุ๊กตาเดนตายที่ติดระเบิดลอยอยู่ที่พื้นด้านล่างเป็นจำนวนมาก สุดท้ายฮิโซกะก็ล่วงลงสู่พื้นดินครับ แล้วก็คิดในใจว่านี่เราถึงตายแล้วมั้ง คงจะไม่ไหวแล้วล่ะ ไหนๆก็จะตายอยู่แล้วนะ หลังจากนั้นฮิโซกะก็ห่อตัวเป็นวงกลมครับ พอตกลงสู่พื้นดินตุ๊กตาก็โผล่เข้าใส่เป็นจำนวนมาก แล้วก็เกิดแรงระเบิดขึ้น หลังการระเบิดครั้งใหญ่การต่อสู้ก็จบลงนะครับ ผลสรุปออกมาก็คือฮิโซกะนั้นได้เสียชีวิตจากการต่อสู้ในครั้งนี้ คุโรโร่ลูซิเฟอร์ก็เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไปครับ แต่เรื่องราวเนื้อเรื่องยังไม่จบดีนะครับ หลังจากนี้คุโรโร่ได้ส่งมาจิชาแนกและก็กอนโทปี้เข้ามาสำรวจสภาพศพของฮิโซกะนะครับ เพื่อยืนยันการเสียชีวิตของฮิโซกะ และเนื้อเรื่องหลังจากนี้ผมคงไม่ต้องบอกอีกแล้วนะครับ เพราะว่าพูดไปแล้วหลายรอบนะ ไปหาอ่านกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะตัดจบตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะพูดถึงเฉพาะการต่อสู้เดธแมตช์ศึกครั้งนี้นี่แหละครับอ่ะก่อนจากกันไปมาสรุปกันหน่อย ถึงแม้ว่าผลจะออกมาฮิโซกะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับ แต่เราก็ไม่สามารถสรุปออกมาได้เลยว่าจริงๆแล้วคุโรโร่นั้นเก่งกว่าฮิโซกะเป็นอย่างมาก เพราะคุโรโร่นั้นเอาชนะฮิโซกะในการต่อสู้เดธแมตช์ครั้งนี้ได้ อ่ะแน่นอนการต่อสู้ครั้งนี้คุโรโร่เหนือกว่าเป็นอย่างมากครับ แต่ไม่ว่าจะด้วยวิธีการการวางแผนหรือการเตรียมการมาเป็นอย่างดีนะ คุโรโร่นั้นใช้ความสามารถถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ ห้า อย่างเลยนะครับ เพื่อเอาชนะฮิโซกะเพียงตัวคนเดียวคุโรโร่บอกเองเลยว่าฮิโซกะเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่คุโรโร่จะต้องงัดความสามารถเยอะแยะขนาดนี้นะ เพื่อที่จะสู้กับคนเพียงคนเดียวเดธแมตช์ในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้เราเห็นเนี่ยก็บ่งบอกได้อย่างหนึ่งนะว่าฮิโซกะนั้นเป็นคนที่มีฝีมือมากนะครับ ถึงแม้เขาจะพ่ายแพ้ไปนะ แต่ก็เป็นคนที่คุโรโร่เนี่ยเลือกที่จะต้องวางแผนให้รัดกุมเลือกใช้ความสามารถหลากหลายเพื่อที่จะเอาชนะฮิโซกะให้ได้ในครั้งนี้ ถึงแม้สุดท้ายเขาจะทำได้ตามที่เขาวางแผนมาเลยก็ตามนะครับ และการต่อสู้ที่ผ่านมาฮิโซกะก็ใช้เพียงแค่บานจี้กรรมแค่ความสามารถเดียวเลยนะเพียวๆเลยครับฮิโซกะไม่ได้ใช้ความสามารถอื่นเลยนะ แต่ฮิโซกะสามารถรับมือกับคุโรโร่ได้ถึงเพียงนี้ ผมจึงบอกไงครับว่าการต่อสู้ครั้งต่อไปถ้าไม่ได้มีการเตรียมการหรือวางแผนมาเป็นอย่างดีของคุโรโร่แล้วนั้น เราก็มิอาจคาดหวังผลลัพธ์ได้เลยครับว่าใครจะ เอาชนะได้ในศึกครั้งต่อไปนะครับถ้าฮิโซกะกับคุโรโร่นั้นได้เผชิญหน้ากันตัวต่อตัวอีกแน่นอนละคุโรโร่ไม่ได้เตรียมแผนไม่ได้เตรียมการมาคุโรโร่ก็จะใช้ความสามารถเท่าที่มีอยู่ได้เท่านั้นนะครับคุโรโร่จะต้องเลือกใช้ความสามารถให้เกิดประโยชน์สูงสุดในสถานการณ์นั้นๆหรือฮิโซกะจะลอบสังหารคุโรโร่แบบไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้อันนี้สุดแล้วแต่จะเกิดขึ้นเลยนะบนเรือวาฬดำสุดท้ายนี้ก็ได้แต่คาดหวังนะครับว่าศึกระหว่างสองคนนี้ที่กำลังจะถึงในอนาคตอาจจะมีฉากที่เราคาดไม่ถึงโผล่มาก็เป็นได้ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามชมแล้วกันในช่วงที่ฮันเตอร์กลับมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ